สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางรายการ Seed Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในวันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 นะครับ รายการ Seed Channel นะครับ เราจัดทุกวันอังคารนะครับ ในเวลา 11 นาฬิกานะครับ มาพบกันทุกอาทิตย์ได้เลยนะครับ ทุกวันอังคารนะครับ มีสาระดีๆ องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือกนะครับ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมเนื้อหาสาระความรู้ดีๆ จากทางรายการนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เราเอาใจนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับ ต้องนั่งทำงานนานๆนะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆนะครับ การนวดตนเองนะครับ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับ ในช่วงที่สถานการณ์เรา แพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ต้องอยู่ทำงานที่บ้านนะครับ เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการไม่ให้มีอาการปวดเมื่อยทางร่างกายนะครับ วันนี้ทางเราได้รับเกียรติจากท่านผอ.สมศักดิ์ กรีชัยนะครับ แล้วก็อาจารย์นิเวศ บวรกุลวัฒน์นะครับ จากสำนักงานการนวดไทยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับอาจารย์นิเวศนะครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียกอาจารย์โอนะครับ แล้วก็ผอ.ออสนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับเราขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยนะครับเพราะว่าเรานั่งห่างกันนะครับ
ครับผม
distancing พอสมควรนะครับ ตรงนี้ครับ สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับช่วงนี้งานยุ่งนะครับ
โอ้ยุ่งดีครับ
วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับ มาให้ความรู้กับประชาชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนวดซึ่งผอ.ก็ดูงานตรงนี้เป็นหลักด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ประโยชน์ของการนวด นี่คืออะไรครับตรงนี้
จริงๆการนวดนะครับทุกคนก็พอจะรู้เพราะนวดเรื่อง
ครับ
การคลายกล้ามเนื้อนะครับการคลายข้อต่อต่างๆเนี่ยที่มันติดขัดปกติเราอยู่บ้านนี่เราก็มีภาวะเครียดกัน
ครับ
ซึ่งตอนนี้กระแสเยอะๆนะกักตัวเนี่ยทุกคนก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับบางคนก็ต้องจะทำยังไงจะช่วยชาติหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วในบ้านเราก็คนในครอบครัวก็ต้องอยู่ก็ต้องแยกกันอยู่อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเรื่องนวดน่าจะเป็นโจทย์สำคัญที่จะตั้ง
ครับโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด
พวกเรามาช่วยกัน
-19 นะอยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่เปล่านะครับต้องทำงานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
การนั่งนานๆก็เช่นกันการนั่งทำงานมีผลต่อร่างกายเหมือนกันตรงนี้นะครับโดยเฉพาะว่าอาการปวดเมื่อยต่างๆแต่อวัยวะตรงอื่นนะครับวันนี้เราต้องมาถามผู้เชี่ยวชาญนะครับว่า
ถูกครับ ใช่เตรียมมาให้ครับ
การนวดไทยตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ต้อง
ครับ
work from home อยู่บ้านนานๆนะครับนั่งทำงานนานๆมีผลต่ออวัยวะอะไรบ้างครับตรงนี้ครับอาจารย์นิเวศ
ครับผมถ้าสมมุติว่านั่งทำงานที่บ้านนานๆเนี่ย
ครับ
ปัญหาแรกที่จะเกิดก็คือเรื่องของมือไม้เนี่ย
มือเรานี่คือ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็
ครับ
ใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านอีกส่วนหนึ่งก็ใช้โทรศัพท์
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งโทรศัพท์เนี่ยอาจจะถ้าทำงานนะทำงานที่บ้านก็อาจจะซูมอาจจะประชุมอะไรพวกนี้ผ่านโทรศัพท์เยอะ
ครับ ประชุมซูมอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ครับ
ก็จะใช้โทรศัพท์เยอะปัญหาที่นิ้ว
ใช้มือใช้นิ้วนี่เยอะมากเลย
ก็จะเยอะ
ครับ
นะครับซึ่ง เมื่อเกิดปัญหาที่นิ้วเป็นไปไม่ได้เลยที่แขนคอบ่าจะไม่มีผลกระทบ
อันนี้ถือว่าเขาสัมพันธ์กันหมดเลย
พวกนี้กระทบหมด ใช่ครับ
นั่งทำงานนั้นมือเราจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับทั้งพิมพ์ดีดทั้งมองจอทั้ง
ครับ
มันไปหมดเลยตรงนี้ถ้าเดียวนานเราต้องตั้งทำงานยังไงถึงว่าเราจะต้องแบบว่าพักบ้างอะไรอย่างนี้มีข้อแนะนำไหมครับตรงนี้
อยู่ท่าเดียวนานๆ จริงๆแล้วเราทำงานไประยะหนึ่งเราต้องพักแล้วก็บีบนวดตนเองแล้วก็เคลื่อนไหวตัวเองนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืดเลือดลมเดินผ่านสะดวก
อันนี้เข้า ครับ ถือว่าเข้าประเด็นวันนี้เลยนะครับตรงนี้
ครับผม
อาการแรกที่ว่าเป็นกันมือใช่ไหมครับมือแบบนี้เลย
ใช่นิ้วมือ
นะครับลักษณะของการนวดที่เราจะแนะนำวันนี้นะครับ
การนวดด้วยตนเองง่ายๆไม่ยากเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าจะทำแก้ปัญหาด้วยเองหรือเปล่านะครับก็คือการ
เราจะนวดตนเอง ครับ ไม่ยากเลย
หมุนนิ้วเนี่ยเริ่มแต่นิ้วก้อยนะครับ
ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ
ทำไปพร้อม
ดีครับ
ท่านผอ.ครับผม
กันเลยครับ
ผมได้เลยผมได้ครับ
ก็ทำตามเลยครับนี่ครับ
ค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุน
ครับท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
นะครับ ค่อยๆ
ต้องเอา
ครับ
หมุนแ
แหวนออกก่อน
ค่อยๆ
ล้วก็
ไหมครับ
หมุน
ดึง
ปกติเขามี
ครับ
ออกแนวตรงนะครับ
อ๋อ
ห้ามพับเข้ามาแบบนี้นะครับอาจจะดัดออกได้เล็กน้อย
ห้ามพับ ครับ
นะครับหมุน ดึงแล้วก็ดัดได้เล็กน้อย
หมุนนี่เพื่อว่า
ให้กล้ามเนื้อรอบๆนิ้วเนี่ยคลายตัวแล้วก็เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกขึ้น
ครับ พอรู้สึกว่าเริ่มคลายเริ่มนิ่มประมาณนี้ใช่ไหมครับเราก็ดึ
ครับเราก็ดึงออกแรงดึงนิดนึงนะครับ
ง
อย่า
ดังได้ยินเสียงดังนะครับไม่รู้ของใคร
ห้ามกระชากแรงๆ
นะครับถือว่าได้เลยห้ามกระชากตรงนี้นะครับ
ห้ามกระชากแรงๆเพราะบางทีเนี่ยข้อต่อเอ็นอะไรเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้ให้เราดึงยืดธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วก็ขยับไปทีละนิ้วฮะ
ทุก ครับ ทีละนิ้วเลยเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย
ขยับไปทีละนิ้วเหมือนกันนะครับเนี่ยดึง
ทั้ง5นิ้วเหมือนกันเลยอาจารย์ก็ดังนะครับเนี่ย
ทั้ง5นิ้วเหมือนกัน
ผมว่าพิธีกร
ลั่นนะฮะ
ครับวิธีกร
ดังครับ
เพราะแต่เมื่อกี้ที่ดังอ่ะผมรู้สึกว่ามันโล่ง
ใช่ครับ
มันโล่งเหมือนกับนิ้วเราเนี่ยขยับเขยื้อนได้มากขึ้นนะครับตรงนี้
ใช่ใช่ เหมือนที่เราเวลาเราใช้นิ้วเนี่ยมันมีการเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
กระดูกข้อเนี่ยอาจจะขบกันอยู่
ครับ
เราหมุนแล้วดึงออกเนี่ยมันเข้าที่ของมัน
ไม่เป็นอันตรายอะไร
ไม่เป็นอันตรายครับ
ครับ
เว้นแต่ว่าเราหักนิ้วแบบนี้
โอ้ถ้า
หักแบบนี้
โอ้อันนี้อันตรายแน่
อันตรายครับ
อาจจะซ้นหรือว่าหักเลย
อาจจะกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือว่ามีบาดเจ็บที่ข้อได้
ครับท่านผู้ชมนี้คือข้อควรระวังนะครับที่เราต้องพึงระวังท่านผอ.เป็นไงบ้างครับ
ดีครับผม
ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ
ปกติผมก็นวดอยู่อย่างนี้นะครับทุกวันนะครับใช่ครับเห็นไหมครับใช่ครับ
ตลอดเลยนะครับทั้งวันเลยเมื่อยก็นวด
ครับ
ตรงนี้นะครับไปประชุมอะไรก็นานๆก็นวดนะครับต่อมาที่มือนิ้วแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว เราก็นวดที่
มาที่มือใช่ไหมครับหลังมือคือตรงนี้เนาะ
หลังมื อฝ่ามือ
หลังมือคือตรงนี้ใช่ไหมครับผอ.
ครับหลังมือด้านนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับ
นวดหลังมือ
คลึงให้ทั่วเลยครับ
ต้องคลึงนะตัว
เสร็จแล้วก็ฝ่ามือ
ฝ่ามือ
นี่ด้วยนะ
นะครับฝ่ามือ
ข้อมือเราก็อาจจะคลึงบริเวณข้อ
ข้อมือ จากฝ่ามือมาที่ข้อมือแล้วก็
รอบๆข้อ
หมุนไปตามข้อนะครับทุกจุดเลยตรงนี้
นะครับ ทุกจุดเลยนะครับเพราะว่าเราใช้เยอะเกร็ง
ของผมรู้สึกแข็งๆนะมันมีปัญหาไหมครับถ้าอย่างนี้ครับ
กล้ามเนื้อมันเกร็งเราก็จะขยับข้อมือขยับนิ้วมือได้ยากนะครับ
อ๋อ นี่ที่ผมกดไปเนี่ยนิ้วรู้สึกจะ <laughs> รู้สึกจะกระดกกระดิกตรงนี้เลยเชื่อมกันถือว่าเชื่อมกันตรงนี้
ขยับได้ เชื่อมกัน พอเสร็จแล้วนะครับให้เราจับดัดขึ้นแบบนี้นะครับ
ครับ พอนวดข้อมือเสร็จแล้วจับดัดขึ้น
จับดัดขึ้นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็
ครับ
พลิกหงายมือ
พลิกหงายมืออย่างนี้นะครับแล้วก็
ดัด
เอามือขวา
เหมือนกัน
ครับผม
ดันมือเข้าไป
จะรู้สึกตึงหมดเลย
นะครับข้อศอกจะตึงเลยตรงนี้นะครับ
นะครับ ตึงทั้งแขนด้านนี้ตึงทั้งด้านนี้ทั้งหมดเลย
ครับนี่ช่างภาพผมโปรดิวเซอร์ผมทำตามกันหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ
เสร็จแล้วก็ขึ้นมาที่มือเนี่ยเราบีบนวดได้
แล้วก็ ครับ คือแล้วตอนนี้มาที่แขนแล้วใช่ไหมครับ
แทบที่แขน
ที่แขนนี่ก็คือนวดไปที่กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อทุกส่วนได้หมดเลย
ทั้งข้างนอกข้างในเลยใช่ไหมครับตรงนี้
นี่ครับ
ใช่ครับใช่
ที่นวดตรงนี้ครับผอ
รอบๆ
ใช่ครับไล่มาเลยครับ
นะครับไล่มาเลย
ไล่ขึ้นไปครับ
ตรงไหนที่ตึงๆก็คลึงเยอะหน่อยนะครับ
ครับ ถ้าสมมุติว่าตรงไหนตึงแล้วรู้สึกว่ากดไปแล้ว
เจ็บๆเรามีปัญหา
เจ็บๆอันนี้ถือว่าเรามีปัญหาละต้องเน้นตรงนั้นเป็นพิเศษนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับตึงๆนวดเข้าไป
ครับ
จากแขนละมาไหล่
ขึ้นมาท่อนแขนด้านบน
ท่อนแขนด้านบนด้วย
เสร็จแล้วก็ขึ้นมาหัวไหล่ได้
หัวไหล่พอมาหัวไหล่ตรงนี้ก็นวดไปถึงหัวไหล่
ครับ
พอมาถึงหัวไหล่เสร็จตรงไหนต่อครับอาจารย์ต้องบิดตัวนิดนึงนะครับเหมือนกับเราอยู่บ้านเลยนะครับวันนี้
ตรงบ่าด้านนี้
<laughs> อิริยาบถเราเหมือนเราอยู่ที่บ้านเลยนะครับนั่งหน้าโต๊ะคอมอาจารย์ก็เลื่อนเองแล้ว
ครับ นะครับ อันนี้เราก็กดใช้ปลายนิ้ว
นะครับ ช้าๆนิดนึงครับอาจารย์นิเวศอาจารย์ออสด้วยนะครับผอ.
ได้ครับเดี๋ยวผมเลือกเองนะ นี่ครับพี่ครับผม
ออสนะครับ
ใช้ปลายนิ้ว 3 นิ้วนี้นะครับ
ครับ 3นิ้วนี้
เราไม่ด้านหน้าเราด้านหลังนะจะ
นะครับเราด้านหลัง
คือ 3 นิ้วเราจะคว่ำลงครับ
ชี้นิ้วกลางและนิ้วนาง
คว่ำลงคือใช้3นิ้วนี้นะครับแต่พอนวดเราต้องคว่ำลงแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราจะไม่ชูขึ้นนะครับ ต้องลงครับไม่ชูไม่ชู
ครับ
แล้วก็กดคึงไป
แล้ว
ผมขออนุญาตไม่หันนะครับแต่ผมขอนวดไปด้วยอาจารย์ครับผมว่าตรงอื่นที่นวดมารู้สึกจะแข็งเหมือนกันละแต่พอมาบ่ารู้สึกแข็งสุดเลยมัน
แข็งมากที่สุดครับ
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เราต้องใช้สายตาใช้คอ
แข็งไหมครับผอ
เกร็งอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบ่าก็จะแข็งเดี๋ยวขึ้นไปคอก็จะแข็งด้วย
ครับ โอ้อันนี้ถือว่าสำคัญเลยตรงบ่า ครับ อันนี้ถือว่าเราต้องให้ความสำคัญนิดนึงตรงบ่าตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ถ้า บางคนแข็งมากหมุนแขนไปด้วย
ครับ หมุนแขนช่วยด้วย
กดไปด้วยหมุนแขนแบบนี้ไปด้วยมันจะนิ่มเร็วขึ้น
ครับ อ๋อพอนิ่มเริ่มนิ่มแล้วเราก็เคลื่อนไหวได้มากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับโอ้นะครับ
เสร็จแล้วก็ขึ้นไปคอ
อ่ะขึ้นมาคอนะครับท่านผู้ชมครับดูตามเลยนะครับมาที่คอนะครับ3นิ้วเหมือนเดิมเนาะ 3นิ้วเหมือนเดิมเหมือนตอนนวดบ่านะครับ3นิ้วเหมือนเดิมครับ
3 นิ้วเหมือนเดิม นวด ขึ้นนวดลง
แล้วก็นวดมาที่คอสันคอป่ะครับหรือยังไงครับ
ใช่ครับกล้ามเนื้อข้างคอเนี่ย
ทำได้
ครับ
ด้านหลังเนี่ย
ครับ
โอเค
หมดตรงนี้นะครับแล้วจากคอเสร็จไปไหนต่อไหมครับตรงนี้
เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง
ข้างก่อนต้องเปลี่ยนข้าง
ต้องเปลี่ยนข้างอ่ะเปลี่ยนข้างมาข้างซ้ายเมื่อกี้เอ้ยมันมาข้างขวาเมื่อกี้นวดข้างซ้ายนะครับ
เปลี่ยนข้างแล้ว ครับ
ตอนนี้มาเหมือนกันเลยทำเหมือนเดิมเลยนะครับหมุนหมุนหมุนดึงโอ้โหดังมากเลยครับตรงนี้
เหมือนกันเลยหมุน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  จริงๆเขาเรียกท่าถอดแหวน ท่าถอดแหวน
ทำทุกวันยังดัง
นะครับ
อันนี้
อยู่
ท่าถอดแหวน
ท่าถอดแหวนนะ
โอ้โหโดนถอดบ่อย
ใช่ครับใช่ครับนะครับ
โดนถอดบ่อยผอ.
เดี๋ยวนี้ไม่มีแหวน
ก็โดนถอดบ่อย
ไม่มีครับ
โดนถอดหรือถอดเอง
นะครับ ใช่
ใช่ครับ
นะครับหมุนเหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับหมุนเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยนวดหลังมือ
ใช่ครับเสร็จแล้ว นวดหลังมือ แล้วก็นวดฝ่ามือเสร็จแล้วก็ดัด
นวดฝ่ามือ มาที่มาดัดก่อนนะครับดัดก่อนโอ้โหก็ดังครับเนี่ยดัดข้างหน้าข้างหลังหงาย
ดัด
คืน
แขนนะ
แขนตึง
เสร็จแล้ว
แขน
นะครับ
ก็นวดแขน
ตึง นวดแขนนะครับ
นวดแขน นวดให้ทั่วนะฮะ
ครับ
ตัวทั่ว
นวดทั่วเลย
ขึ้นมาด้านบน ขึ้นมาบ่า
ขึ้นมาบ่าเหมือนเดิม
ต้องหมุนกลับใช่ไหมครับ
หมุนกลับครับเราอยู่เราบอกแล้วครับเราอยู่ที่บ้านครับเหมือนกับเราอยู่ที่บ้าน
ถ้าอยู่บ้านเราต้องทำเองถูกต้องแล้วครับใช่ครับไม่งั้น
เราต้องทำเองเก้าอี้ก็ต้องหมุนเองนะครับนวดบ่านะครับเห็นนะครับตรงนี้3นิ้วนะครับท่านผู้ชม3นิ้วครับ
เสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่คอ
มาที่บ่า ขึ้นไปที่คอเหมือนเดิม
เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ประสานมือ
เอาละครับตอนนี้นะครับดูดีๆนะครับเป็นท่าใหม่นะครับพอทำครบหมดทั้งสองด้านแล้วนะครับอันนี้คือท่าใหม่ประสานมือกันอย่างนี้นะครับคว่ำมืออย่างนี้แล้วก็ไปพาดที่ต้นคอนะครับแล้วก็นวดไปที่สันคอใช่ไหมครับอาจารย์
กด จนถึงฐานกะโหลกตรงนี้
ทั้งสองข้างเลยถึงฐานกะโหลกเลยจะเห็นนะครับ
ครับ
ด้านบนจะมีฐานกะโหลกเป็นจุดที่ว่าเขาเรียกฐานกะโหลกเลยตรงนี้แข็งๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็นวดศีรษะนะครับเอามือเหมือนเราสระผมอะฮะ
นวดศีรษะ อ๋อนวดไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ล่างขึ้นบนนะครับ
นวดไล่ขึ้นไปเลย ครับ
ได้ครับ
ครับ
นวดให้ทั่วศีรษะเลยฮะ
อ๋อไม่ต้องกลัวสีทรงนะครับตอนนี้หล่ออยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ครับ นะครับนวด
ไม่ผม นอกจากนวดมันแก้คันได้ด้วยครับ
ใช่ ได้คันได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่า ถ้าเราได้ทำได้ประมาณนี้ปัญหา ที่จะตามมาหลังจากอาการออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ
นะครับถามว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนี้เราจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาไหมครับ
มันก็จะปวดลงไปเรื่อยๆจากบ่าสะบักลงไปที่หลังลงไปที่เอวลงไปที่ขาได้
ลงเลย ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราป้องกัน
ลงขาเลยเหรอครับ
ลงขาได้ครับ
ลงขาเลยเอางี้บางคนแบบว่ามีอาการลงขาแล้วแต่เดี๋ยวเราคราวหน้าเนาะคนที่มีอาการเป็นมากๆเราจะเชิญมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ
ใช่
ใช่ครับ
นวดตั้งแต่เอวจนถึงขาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรและแก้อาการอะไรได้บ้างอันนี้เราติดท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับในรายการนะครับแล้วมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับว่าถ้าทำอย่างนี้เสร็จแล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมที่ว่าเราจะฝากให้กับท่านผู้ชมที่ชมณขณะนี้ตรงนี้
ใช่ครับ ก็ มีนะครับจริงๆมันอันนี้เป็นเพียงการนวดที่เราสัมผัสโดยตรงทีนี้มันมีท่าบริหารที่ช่วยยืด
ครับ
เราทำได้อีกที่บ้าน
อันนี้อาจารย์แถมนะครับ
เป็นฤาษีดัดตนนะบิด
ฤาษีดัดตนท่านนี้คุ้นเคยกันนะครับแก้เกียรติบิดไปทางซ้าย
ดัดตนแก้เกียรติ บิดไปทางซ้ายทีนึง
นะครับผมทำตามนะครับบิดไปทางขวาตัวตรงใช่ไหมครับ
บิดไปข้างขวาทีนึงใช่ครับ
มองหน้าตรงบ
บิดไปข้างหิน้า
ดไปข้างหน้านะครับ
แล้วก็บิด ยืดขึ้นไปข้างบน
โอ้ อันนี้ขออนุญาตครับท่านผู้ชมผมติดสูตรครับ
เสร็จแล้วเอี้ยวไปทางซ้ายทีนึงเอี้ยวไปทางขวาทีนึง
แล้วก็เอี้ยว
นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็หมุนแขน
หมุนแขน
เพราะว่าเป็นอวัยวะที่เราใช้เยอะสุด
ครับ
ใช่ครับผม
นะครับ การหมุนแขนเนี่ยช่วยบริหารกล้ามเนื้อตั้งแต่แขนบ่าคอ
โอ้ช่วยได้ด้วย
ศีรษะหน้าอกสะบักได้เยอะมากนะการหมุนแขน
ครับ โอ้นี้วันนี้ของแถมเยอะมากสำนักงานการนวดไทยนะครับวันนี้จัดเต็มเลยนะครับโอ้ครับถ้าทำได้อย่างนี้เชื่อมั่นได้เลยนะครับคนที่ทำงานนานๆนะครับหรือว่าคนที่กำลังเริ่มต้นของการเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมหรือว่าอยู่ที่บ้านทำงาน
ใช่ครับ
work from home ถ้าสมมุติว่าท่านลุกมาฝึกกายบริหารอย่างนี้ทำงานสัก2ชั่วโมงไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับมาฝึกกายบริหารนี้สอดแทรกเข้าไปในช่วงระหว่างทำงานตรงนี้ท่านจะไม่มีอาการเจ็บปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ ประสิทธิภาพการทำงานเราจะดีขึ้นด้วย
เราจะดีขึ้นนะครับสมองเลือดลมไหลเวียนดี
ใช่ครับ ไหลเวียนดีแน่นอนครับ
นะครับก็ช่วยให้ทำประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นนะครับผอ.ครับผอ.ที่ทำตลอดทั้งวันเลย
ดีขึ้นมากเลยครับ ใช่ครับผม
นะครับตรงนี้เอาแล้วครับผอ.ครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ทำ ครับผม
เราได้ทราบมาว่าทางสำนักงานผอ.จะมีอะไรที่อยากจะฝากให้กับ ท่านผู้ชมนะครับได้รับรู้ถึงภารกิจของกลุ่มงานนวดไทยนะครับซึ่งเป็นงานหลักของกรมการแพทย์แผนไทยเช่นกันที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการนวดโดยตรงเลยครับขอเรียนเชิญเลยครับ
คือเรื่องการนวดนะครับที่สำนักงานการนวดไทยโดยกรมแพทย์ไทยดูแลอยู่เนี่ยนะครับจะดูอยู่3ส่วนครับคือเรื่องการพัฒนามาตรฐานนะครับอันที่1 ซึ่งเราก็กำลังเตรียมทำเรื่องมาตรฐานต่างๆนะครับที่เป็นภาพ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนกลางอันที่2ก็คือเรื่องการพัฒนาเรื่ององค์ความรู้กับการขับเคลื่อนในระบบบริการหัวใจที่เรามาคุยวันนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาความรู้เราต้องการเอาความรู้มาสู่ประชาชนคือ
ครับ
part หนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราพยายามจะ สร้างสรรค์สิ่งดีๆปัจจุบันเนี่ยเราทำเรื่อง
อืม
Big Data นวดไทยไว้นะครับมันมีฐานข้อมูล
อืม Big Data บางท่านไม่รู้ก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องฐานข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ฐานข้อมูลที่มันใหญ่ๆนะครับก็มีเยอะๆแล้วมีที่หลากหลายในระดับพื้นที่นะประชาชนสามารถเข้ามาดูได้ตอนนี้เราจะทำให้ครบ
ครับ อืม
ครอบคลุมทั้ง76 77 จังหวัดเลยนะครับตอนนี้เราทำได้ประมาณทั้ง10
ครับ
จังหวัดแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเรากำลังจะทำก็คือว่าประชาชนสนใจในเรื่ององค์ความรู้มากเราคิดว่าการอบรมเนี่ย
ครับ
มีเรื่องสำคัญมันต้องมาเข้าสู่กระบวนการอบรมเราจะเปลี่ยนระบบการอบรมเบื้องต้นเพื่อประชาชนก็คือการนวดออนไลน์นะครับเราจะมีหลักสูตรการนวดออนไลน์พื้นฐานเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ซึ่งคิดว่าถ้าทุกท่านประชาชนสนใจก็เดี๋ยวมาเตรียมกัน
อืม อืม ครับก่อนหน้านั้นเราไม่เคยมีโครงการนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะครับเราเลยถือว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญละ
ถูกครับ ใช่ครับ
ที่ว่าจะให้ประชาชนสามารถเข้ามาดูใครมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตอยู่บ้านดูได้เลยฝึกเรียนไปได้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับประมาณนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับปกติเราเมื่อยเรากดซื้อของ CF นู่น CF นี่ต่อไปมา
ครับ กดนวดไทย
กดนวดออนไลน์กันนะ
จะมีบทบาทของประโยชน์ของนวดไทยทั้งหมดที่ท่านผอ.กล่าวมาเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้โอ้โหถือว่าเป็นความหวังนะครับของประชาชนทั่วไปนะครับที่เราจะนำศาสตร์องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยนะครับเผยแพร่ให้กับ ทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยตรงนี้รวมถึงต่างประเทศด้วยที่สนใจเรื่องศาสตร์การนวดไทยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีด้านการนวดไทยนะครับวันนี้นะครับมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ
ใช่ครับ
พี่ออสนะครับสวัสดีครับผอ.
ครับผมครับ
ออสครับ
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับอาจารย์นิเวศอาจารย์โฮนะครับวันนี้นะครับเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ที่มาให้ความรู้ประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้ว่าเราจะห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมอย่างไรนะครับวันนี้นะครับผมปณิธานคำจำรัดนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกับศาสตร์ดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในรายการ Seed Channel นะครับในทุกวันอังคารนะครับส่วนวันนี้นะครับเรา3ท่านนะครับต้องลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ครับกลับมาพบกันในวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
Distancing, sing, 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 distancing, sing, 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 distancing, sing, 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 distancing.
Max ลิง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  Max ลิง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  Max ลิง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  Max ลิง
Hand washing, sing, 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 hand washing, sing, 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 hand washing, sing, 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 hand washing. DNS.
อย่าลืมสแกนไทยชนะกันนะคะ
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.